สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะเอา
กำลังว่าจะบอก
ถุงไม่มีถุงหายไปแล้ว โอ้โหนะ สวัสดีครับพี่น้องค่ะ ตอนนี้นะคนหลายหลายค่ะ มองที่ละพี่น้อง ป๊าดขอยไปงานกาสาดได้จังใดเนี่ย เบิ่งคนที่ละพี่น้องเอ้ย ป๊าดพี่น้องสะอ่อนคนโอ้ยคนหลายแฮงคนหลายคักหลายคัก พี่น้องฟังนี่ ฟังนี่ก็หลาย บัดนี้เพิ่นสิไปยืนเบิ่งทางไหนล่ะหมอลำบัดนี้ทางในบ่มีหม้องสินั่งอะเด้อมันเต็มคักเต็มแน่แน่นอั่งว่าซั่น ไปครับพี่น้องครับโอ้ยคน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  สะอ่อนคนหลายอีหลีล่ะบัดนี้ คนหลายคักหลายแน่ของขายก็หลายมื้อนี้พี่น้อง โอ้ยคนหลายแฮง โอ้โฮ พี่น้องเอ้ย คนหลายแฮง ของกินก็หลายหลายเลยมื้อนี้บาดนี้ พู้น จักขายอิหยังเป็นขายอิหยัง ป๊าดคนพู้นร้านค้ายาวไปฮอดพู้น ป๊าดป๊าดป๊าด บ่แม่นงานกาชาดป๊าดพู้นพี่น้องยังมาอีกแต่ว่าเขาสิไปอยู่หม้องใดกัน <laughs> ข้อยก็ถอดเกิบย่างเดะเนี่ย ตะเหลือโตนข้อยบ่ กราบหัวใจพี่น้องบ้านเฮาให้สุขีมันเสมอมันคือเก่า โอ้ยสะออนร้านค้า ของกินก็หลายหลายมื้อนี้ พู้นอิหยังนี่พู้นกะปูป๊าด ปูตัวใหญ่ทอดแป้งไก่ก็ตัวใหญ่ไก่บ่แม่นเป็ดโลดใหญ่ <laughs> ไก่ใหญ่มากของกินวันนี้เยอะมากนะคะ ป๊าดพี่น้อง คนคือหลายแท้ เพิ่นยังหลั่งกันมาอีกเดะนี่พี่น้อง
โอ้ยผมนั่งบ่มี
โอ้ยพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศคนเด้อค่ะพี่น้องอันนี้คือคนหลายอีหลีค่ะหลายคักหลายแน่หลายหลาย หลายอีหลีหลายจนบ่มีหม้องสิอยู่หม้องเซาหม้องสินั่งแล้วพี่น้องเอ้ย ขยับเอากันเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ขยับเอากันเด้อ
ไลฟ์สดบ่ครับเนี่ย
อันนี้ถ่ายคลิปค่ะไลฟ์ไปแล้ว
ยัง เท่าเด้อเท่าเด้อ เราไม่ถ่ายคลิปมั้งเหรอ ถ่ายคลิป
เอาขยับเอากันเด้อบัดนี้พี่น้อง
อ่ะ
คนหลายจริงหลายมากหลายอีหลีนะคะ คน
โอ้สวัสดีครับเห็นโอ้ย
มันแน่นอ่าง
ขยับมากครับ โอ้
โอ้ยโอ้ย
มาโมอยู่
โอ้ย
ท่านเขาบ่ได้เลย
โอ้ย ตายกับหลายโพดบัดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> โอ้ย โอ้ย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  สาวหน่อยสาวหน่อยเพชรบ้านแพงสาวหน่อยบ่ธรรมดาเลยนี่ สุดยอดสุดยอดค่ะสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ค่ะพี่น้อง เอียเอาน้ำเนี่ย อันนี้มางานมาขายจักมือเหรอ มามือเลยอ่ะขายดีบ่ตั้งแต่ตั้งเนี่ย
ขายดีค่ะ
สาวน้อยมาขายดี
สาวน้อยมาก
เลิศ
ขายดี
เลิศเลิศเลิศ อะไรมาอะไร โอ้ยพี่น้อง ปาด เขากลับไปสอบถามแม่ค้ามานี่ไม่ได้เป็นว่าขายดิบขายดีสาวน้อยมาขายดีมากกว่าซาน ไปแล้วจ้า
มาบ่มาจังไหนบ่เห็นตอบรับ
ไม่โทษค่ะ มาเบิ่งเฮ้ย คนหลายอีหลีคนหลายคักหลายเนี่ยหลายหลายหลายคักหลาย พี่น้องเอ้ย ถ้าเก็บบัตร140มันคือจะได้เป็นล้านเลยเนี่ย เพื่อฝากถ่ายหน่อย น้ำจากบนเวทีเหรอ 8 นาทีก็กดหยุดเลย